บอกมาเราไว้นี่แหละ
ครับตอนนี้ก็อยู่กับผมการ Fishing นะครับ วันนี้เราก็มาตกปลากันเหมือนเดิมนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่นี่ครับเป็นเนี่ยเป็นทะเลจังหวัดสตูลนะครับ เราเปลี่ยนมาตกสตูลบ้างนะครับ อี พี นี้นะครับ เรามากับนี่ครับไตนัทบอลเจ็ดลูกนะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทีมงานเบื่อเมียนะครับ วันนี้เรามากันหมดสี่คนนะครับ อี พี นี้เราต้องเนี่ยครับขอบคุณในบริษัทไอเนี่ย An Lure นะครับ ที่ส่งเหยื่อมาให้เรา test กัน อี พี นี้นะครับ เหยื่อที่เราจะ test กันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหยื่อขนาด สามสิบ กรัม แล้วก็ ยี่สิบ กรัมนะครับ เป็นเนี่ยเป็นเหยื่อไฮบริดนะครับ รุ่นไฮบริด วันนี้เราจะ test ทั้งหมดเป็นสามสีด้วยกันนะครับ สีนี้ครับ สีตัวแรกนะครับจะเป็นสีเนี่ยสีชมพูนะครับ ชมพูชมพูเขียวนะครับ เป็นท้องชมพูนะครับ แล้วก็ ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยชมพูนะครับ ชมพูท้องเงินนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวท้องเงินนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเป็นสามสิบกรัมนะครับ แล้วก็เป็นยี่สิบกรัมนะครับ
เลิกเลยไรนะ
ยี่สิบกรัมนี่จะเป็นเนี่ยเป็นแถมตาเบ็ดมาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ สีเหมือนกันนะครับ สีเหมือนกันเลย หลังเขียวท้องชมพูนะครับ
สีประจำวัน
เดี๋ยวเราดูเนี่ยดูทีมทีมงานนะครับ jig ไปก่อนครับ jig cast ไปก่อนนะครับเมื่อกี้ไต่นะครับ trolling มานะครับ โซนอินซีนะครับ ขาดไปแล้วนะครับไอเหยื่อ trolling หนึ่งตัวนะครับ
เริ่มซอยสี่ร้อยห้าสิบ
<laughs> ไต่ออกสี่ร้อยห้าสิบนะ
ดีดี
ไอ้ตรงที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกองปะการังเทียมนะครับข้างล่างเป็นกองปะการังเทียมนะครับ
สปอนเซอร์เข้าด่วน
หมายเลขของเรานะครับ วันนี้นะ
ตัวเลขของเรานะครับสี่ร้อยห้าสิบ
อ่านี่ครับเดี๋ยวดูทีมงานก่อนนะทีมงานตกไปก่อน
เราไม่ให้วันนี้ที่คิด ระวัง ของไว้นะซื้อกองลืมซื้อกองรู้ไง มาเทสของวันที่
เหยื่อตัวแรกของเรานะครับ เราจะใช้เป็นเนี่ยนะครับเหยื่อสีชมพูนะครับชมพูท้องชมพูหลังเขียวนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเนี่ยตาเบ็ดนะครับตาเบ็ดที่ติดมากับเหยื่อนะครับ ชุดตกของเราเราก็ใช้เนี่ยครับเป็นคันเหมือนเดิมนะครับคัน slow light นะครับ แต่ว่าเราจะคลิปนี้เราเปลี่ยนเป็นเนี่ยเปลี่ยนเป็นรอกวูฟนะครับ G-Max Wolf นะครับเบอร์สองพันนะครับปกติเราใช้เลกินนะครับตัวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อี พี นี้เราเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้กันบ้างนะครับ
ไว้ต้ม ผีลงไปนี่
เป็น G-Max Wolf นะครับขนาดเบอร์สองพันนะครับตัวนี้นะครับ
ไม่ต้องไว้ ผีเลย โดนทันที
กับสาย Super พี อี นะครับ ตัวนี้เป็นสาย พี อี สองนะครับที่เราใช้นะครับ เป็นใช้ jig นะครับ ตัวนี้ชุดนี้ โอเค เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับ
โดนก่อนเพื่อนนี่ไม่มีใครโดนที่นี่นะของ
โดนกองเหรอ
ผมมีแค่โดนเลยกันนะ
อยาก
โดนซ้าย
อยากจะโดนกองกันเหลือเกินแต่ละคน มีคนเดียวคนเดียวโดนปลา
เลยไปกัน
โอ้โห
เป็นปืน ก็ท้ามากปลานี่ท้ามากผม
เออ
ซ้าย
แปลก
ซ้ายหลันยัง
อันนี้เรากำลังย้อนน้ำใช่ไหมเนี่ย
ตีสิ หลันหลัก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 ตี
นู่นน้ำไปนู่น
น้ำมัน
ร้องไม่หลัน
น้ำมันขึ้นบน
โดนเลยไอ้ทำไมโดนเลยไอ้ทำไม
เดินกอง
สอง
กองแล้วพี่น้องกูเรียกขึ้นกว้างกันนั่น
เอ้ยเอ้ยอย่างวันนี้แล้วเดี๋ยว
จังหวะแน่นเลยจังบัวเลย
อุ้ยเจอเล่นแดงวิวเลย
ชุดร้อนขึ้นไปลาวเดี๋ยว
ลากขึ้นมา
โอ้ยเก๋าไปเลยไหมมาเร็ว
สอง
สากนะว่าสาก
มากเลย
เอาไอ้มาตึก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 เลย
บางว่านั่นไปหนักคืนนี่
สายแดง
นี่ลอยลอยลอยซี่
เออ
มาแล้วครับตัวแรกครับผลงานจากเหยื่อ
มาแล้วครับตัวแรกของเราครับ
อัลลัว
เหยื่อล้วนครับเหยื่อไฮบริดนะครับทำงานแล้วนะครับแต้มแรกนะครับ
ลัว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  ลัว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 
กับทรายแดง
ยังยังไม่รอด
ลิ้นลัวลัวลัวเลย
ปล่อยแล้วนะ
สายแดง
รัว
ลอยลอยสิลอยสิมาแล้ว
แต่บาจริง
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ก็ป่าไปแกงคิดเจอ
เอาแล้วปาล์มเนี่ยสามเข่งสี่เข่งนั่นไปไหนหมดแล้ว
หายมาแล้ว
ขายไปเท่าไหร่
พัน
ฮะอุ้ย
พัน
น่าอยู่ตัวหลายวัน
กอง
ว่าไงวะเนี่ยเราดูแล้วมันกองพี่
เนี่ยเรือเรือก็ไปหาไหม
เออนี่เรือไปหาเหรอ
เออเรืออะไรไปหากองไหม
รอรอรอ
เหยื่อเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นใช้เป็นนี่ครับสีชมพูดูบ้างนะครับไฮบริดสีชมพูสามสิบกรัมนะครับ
ได้ได้ได้พ่อพ่อพ่อ
พอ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 แล้ว โอ้โห
เนี่ยไอ้อ้างเก้งไหมอ๋ออุ้งอ้างเก้ง
อุ้ยอุ้ยกัดไม่โดนอุ้ยโดนโดนโดนแล้วอุ้ยอุ้ย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว
อุ้ย
อ้างเก้งไหม โดนแล้ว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  โอ้ก็หลับ
กูวิ่งลอยจังวะ
โดนกูโกงเด้อ
ดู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 ฟังไปฟังไป
โอ้โห นวลจันทร์หรือเปล่า นวลจันทร์แน่
ไม่ใช่ถ้าว่านวลจันทร์แล้วมันจะเหิน แต่ด้วยนะ
ขาด
ขาดใช่ไหม
เบรกก็ไม่แข็ง เสียโดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วเรา
โอ้ตีจริงๆอะไรเยอะเลยนะ เยอะยาวยิกเหรอ
ครับ
ที่อะไรวะ
คือ
เรียบร้อย รู้ เต็มเต็มปาก
มันอมอ่ะ
ไม่ทุบ
อ่านี่
มัน
เหมือนกัน
มัน
นวลจันทร์
ไม่ขึ้นแล้วอย่างนี้ เดี๋ยวกระโดดเลย
ที่เขาเพลงดูเขามัน
น้องแปลงรวดขึ้นบนเรือ หนังเนี่ยมันยังไงตามนี้กัน
เฮ้ย
เอาโดนแล้วโอ้วัดที่วัดอีกทีนึงเออยังโดนจันเลย เอาโดนแล้วโอ้วัดที่วัดอีกทีนึงเออยำโดนจันเลย
โอเค
เปิดเปิดอะไรกันเนาะเพื่อตามที่ไว้เหรออีกสี่ด้วยนู่นจันเนาะ
ตามมา
ตามไหมไม่ออกไม่ออกแหละไม่ออกแหละอีกที่นะมัน
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
อะไรวะ ไม่ขาดคำ
อย่านะขอเหรอ
ขอละอาทิตย์ยังนั่น
เอาเลย ขอเลย ขอขอ
เย็นนะ
เอาดึงไว้ดึงไว้กดเรื่อย
ดีที่ไม่ที่เอาปลาขึ้นก่อน
อันนี้ทำ fishing โดนแล้วครับ
อินซี
โดนครับรอมานาน
วันที่รอคอย ช่อนอินซีอินซีอินซี
ๆโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเราเราระวัง เรื่อยๆเรื่อย
ตีข้างมันกินวะ
ๆตบมือครับรออะไรอยู่ล่ะ
รออะไรอยู่ล่ะระวังระวังระวัง
มาขึ้นเรือก่อนอย่าเพิ่ง
เย็นเย็นตัวมันกันอยู่กันต้อง
เพราะว่าเดี๋ยว
อินซี่กับนวลจันทร์ยิงก็ได้เรื่องกันนะ
เรื่องเห็นวัวมันตุ๊ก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  วิ่งไม่ได้วิ่งโอ้พนุงไง
นั่นแหละนั่นแหละจันนั่นนั่นนั่น
ตีไม่ได้นี่ ใจเย็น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  ลงมาก่อนให้กันลงมานี่ก่อน ใจเย็นให้มันหมดได้หมดเลยไม่ต้องรีบ
กิโล
นี่อะไร
เอาใจใส่ เย้ฮู
เต็มเน็ต
เย้
กินสีเขียวเลยเว้ยเราพี่
ยีเขียวครับ
กินสีเขียวครับนี่อันลวง
อ๋อจนได้
เยอะไหม
อันลวงไหม
อันรัวอันรัว
เดี๋ยวอย่างเดียวนี่
เอาเลยครับเหยื่ออันลัวนะครับโดนจนได้นะครับเมื่อกี้เราขาดตอนนี้เราขาดไปกี่ตัวแล้วอันลัว
โอ้หลายตัวแล้ว
ขาดไปประมาณสามสี่ห้าสี่ห้าตัวแล้วนะครับสายด้วนนะด้วนไปสี่ห้าตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่พลาดนะครับสำเร็จแล้วครับ
ปลดล็อกครับปลดล็อก
นี่ครับเหยื่ออันลัวนะครับ
ไม่ได้ของผมมัน
เหยื่ออันลัวอันนี้ตัวนี้เป็นรุ่นไอ ไฮบริดไฮบริดนะครับ hybrid jig สามสิบกรัมนะครับสีเขียว สีชมพูก็กัดดีนะครับเมื่อกี้ก็สีชมพูนะครับขาดไปแล้วนะครับวิ่งยาวเลย
ความความรู้สึกตัวเอง
โอ้
สุดยอดมากครับตัวนี้ก็มีประมาณ
ตัวอ่อนครับ
ประมาณกี่กิโลได้ประมาณสี่โลนะ
สี่โล
ประมาณสี่โลนะครับกับอินซีนะครับบอเจ็ดเออกับไตบอเจ็ดลูกนะครับไตนัดบอเจ็ดลูก โอเคโอเค ครับผมอ่ะ อุ้ย
นาราบอกว่าอะไรไม่รู้
ติดอะไรวะ
ติดปลา ใช่ไหมใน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 ตู้
ไม่รู้ ปลาเนี่ยแหละ
ไปเลยอ่ะปะโด
ขึ้นน้ำด้วยเว้ย <laughs> เดี๋ยว
ปลา กระดอก
โอ้ยร้อยเหล็กเลยตรงนี้นะ มันมีตังค์ด้วย
<laughs> เรื่องกันจิตเดียวเอง
คืออาจารย์ไม่ได้เอา
มาไม่ติดแต่ทำไมติดเอว อ๋อราวหมู
ครับก็นี่ครับสรุปผลงานของเราวันนี้นะครับ ผลงาน test เหยื่อนะครับไอ เหยื่อเนี่ยครับของอันลัวนะครับ อันลัวนะครับรุ่นไอไฮบริดนะครับ hybrid jig นะครับ วันนี้เราพาไปเนี่ยครับสองสองเนี่ยครับขนาดสองขนาดนะครับ พาไปขนาด ยี่สิบ กรัมกับ สามสิบ กรัมนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไปนี่เป็นน้ำสิบห้าค่ำนะครับ น้ำมันแรงเกินนะครับ เรา ยี่สิบ กรัมเราก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ เราใช้แต่เหยื่อ สามสิบ กรัมนะครับ เหยื่อเป็นตัวนี้เป็นเหยื่อเนี่ยเป็นเหยื่อโซ speed นะครับเหยื่อแค่นะครับ เราวันนี้เราไปใช้เนี่ยไปแค่อินซีนะครับ ก็วันนี้ ที่ที่กินเหยื่อนะครับ ก็เหยื่อเหยื่ออันรัวนะครับ ก็จะมีเนี่ยได้มาหนึ่งตัวนะครับวันนี้นะครับอีกสองอีกสองตัวก็กินกินเหยื่อปักนะครับ กินเหยื่อปัก เอ่อมันอินซีมันกินหลายตัวนะครับ แต่ว่า <laughs> มันขาดหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สลิงนะมันด้วนหมดเลยนะครับ เหยื่อก็ถือว่าผ่านนะครับ เอ่อเหยื่อทรงดีแล้วก็ action สวยนะครับอินซีชอบเลยครับทรงนี้เป็นทรง speed นะครับ สีสวยด้วยนะครับดูนะครับสีสีสวยงานเนียนมาก โอเคครับฝากด้วยนะครับเหยื่ออันลัวนะครับ รุ่นไฮบริดนะครับ โอเคครับ